เย้สวัสดีค่ะวันนี้นะคะไปมาเที่ยวเทอร์มินอลค่ะก็วันนี้พกกล้องมาด้วยนะจะมาถ่ายรูปเล่นค่ะเดี๋ยวหล่นหล่นหล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวหล่นหล่นหล่น
อันนี้หล่นจริงหล่นจริง ไม่เป็นไรนะกล้องมันกันกระแทกไม่เจ็บอยู่แล้วนะ Fuji Finepix XP120 นะวันนี้เราไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า เย้ ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่เทอร์มินอลค่ะคือร้านข้างหลังนะคะเป็นร้านเปิดใหม่มาจากสิงคโปร์นะคะเป็นร้านเชฟมิชลินสตาร์คือร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ได้มิชลินสตาร์1ดาวแล้วก็ราคาเนี่ยเหมือนแบบร้านแบบธรรมดาทั่วไปอ่ะคือประมาณแบบ80 100หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงได้รางวัลมิชลินสตาร์ ไปต่อกันไปไหนต่อดีนะ อิ่มแล้ว อันนี้ถ้าตกลงไปพังนะเพราะว่า กันสูงแค่ 1.75 เมตรเท่านั้นค่ะ โอ้ยังอยู่ ไม่พังนะ เดี๋ยวทำไมจอเบลอๆนิดหน่อย อ้าว โอ้โห ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่นะโอ้ยังแข็งแรงดีค่ะ ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม นี่ยังคง record อยู่นะ ยังใช้ได้อยู่นะนี่มันมี โลโก้ไอ้กล้องสั่นด้วยแล้วก็ตกใจ ยังใช้ได้ยังใช้ได้ อาจจะต้อง reset นิดหน่อย กลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะนี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะปกติค่ะ เห็นไหมนี่มีโลโก้กันสั่นขึ้นมาด้วยอุ้ยวันนี้กินเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวกลับไปว่ายน้ำที่คอนโดต่อดีกว่าไปแล้ว